มิ
ยุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัมมนังนิทุตัง
อามะพันเต
ปาโนติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรา สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
โอกาสะสันโนพันเตทักขันยาวารัญจาสาธรรมเทศนายาจามะ อัตถิปัสสติโนตานังอนุตตริสามะ
สวดผ้าหู กุศลาได้ อาราธนาผ้าหูมากัน คือจังบัดสาราเสเล
หันดายาพุทธัสสะภะคะวะโตอุปภาคณมะกะรังกโรมะเส
สาราเสเล อย่าเป็นแนวใดวะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุ ตัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
กุศลธัมมา
อกุศลธัมมาอัพยากตาธัมมา สุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาอทุกขมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา วิปากธัมมาวิปากธัมมะธัมมาเนววิปากนาวิปากธัมมะธัมมา อุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินานุปาทานิยาธัมมา สังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมา สาวิตกสวิจาราธัมมาอวิตกวิจาราธัมมาอวิตกวิจาราธัมมา ปิติสหคตาธัมมาอุเบกขาคตาธัมมาอุเบกขาสหคตาธัมมา ยาสเนนะปะหะตปะธัมมาภาวนายะปะหะตปะธัมมาเนวรัสเนนะนะภาวนายะปะหะตปะธัมมา รัสเนนะปะหะตปะเหตุกาธัมมาภาวนายะปะหะตปะเหตุกาธัมมา อา สเนนะปะ หะเหตุกาธัมมา
ปัจจยกามิโนธัมมาอปัจจยกามิโนธัมมาเนวจยกามิโนนาปัจจยกามิโนธั
มมา เสขาธรรมาอเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมา ปาริตาธรรมามหกตาธรรมาอัปปมาณาธรรมา ปาริตารัมมนาธรรมามหกตารัมมนาธรรมาอัปปมาณารัมมนาธรรมา เยนะธรรมามัชฌิมาธรรมาปณิตาธรรมา เม สัตตานิยตาธรรมาสัมมัตตานิยตาธรรมาอนิยตาธรรมา มา กาธรรมนาธรรมามา กาเหตุกาธรรมามา กาเหตุโยธรรมา อุ ปันนาธรรมาอนุปันนาธรรมาอุปาทิโนธรรมา อาทิตาธรรมาอนาคตาธรรมาปัจจุบันนาธรรมา อาทิตาธรรมนาธรรมาอนาคตาธรรมนาธรรมาปัจจุบันนาธรรมนาธรรมา อาจตาธรรมาปาหิตาธรรมาอาจตาปาหิตาธรรมา อาจตาธรรมนาธรรมาปาหิตาธรรมนาธรรมาอาจตาปาหิตาธรรมนาธรรมา กานิทัสสนะสัพปติกาธรรมาอนิทัสสนะสัพปติกาธรรมาอนิทัสสนะปฏิกาธรรมา
เหตุปัจจโย
อารัมมณปัจจโย อาธิปติปัจจโย อานันตระปัจจโย สามานันตระปัจจโย สามาญาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจจยตปัจจโย อาเสวนาปัจจโย ธัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อ อินทริยปัจจโย ฌานะปัจจโย มรรคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย
ต้นตะกายบอกเด้อญาติโยมคนใดจะมาวางเด้อบอกจะวาง
อืมอยู่ไม่ก็ได้ มาตัวมาตัวเดี๋ยวให้ อืม
โยมประท้วงว่าขาดพ่อกาเม ไม่ได้ยินพ่อกาเมสมาทานอะไรใจแล้ว หลวงพ่อคิดหลายเขาว่า คิดไปหลายเรื่อง ถามหลวงพ่อเวลาข้างๆก็ไม่พูด ลืมอะไร หยุด ขาดพ่อกาเม แมวพ่อกาเม
อืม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 
อีก 2-3 ปีก็เป็นอัลไซเมอร์แล้ว กลับพระด้วยกันไหมล่ะพร้อมกันเดี๋ยวให้โยมเขานั่งก่อน อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวายธรรมิโน อุปาจิตวานิรุสันติ เตสังอุปัสสโมสุโข สัมเมสัตตามรันติจา มาลิงสุจามาริสเล ตาเทวหังมาริสามิ นาทิเม เอตาสังสโย
ชักมันเป็นอ่ะ จ้า จิบเนี่ย
คิดไปสั่น
จิบ
มันเล่นหน่อยหลายย่าน
จิบ ท่านจิบนะ
บ่
ท่านจิบ ขึ้นได้แล้ว
ตั้งใจพระกล่าวคำถวายพระมานะโมพร้อมกัน
มาพร้อมกันเด้อ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
หันธรรมย่างกับเดียวก็หันธรรมย่าง
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
ตายแล้ว
นะโมตัสสะ
หันธรรมย่างกับความชักชวนนะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ สัพปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย อิทังเมธานัง มาตาปิตุอาทินัง ยาตกานัง สังวัตตาตุ ไมหัง มาตาปิตาทโย
ไม่หาย
ยาตกา อิมัสสะ ทานัสสะ ปัจจิง ลาพันตุ มามาเจตัสสะ อันว่าผลทานของข้าพเจ้านี้ จงเป็นไปเพื่อญาติทั้งหลาย มีบิดามารดา อุทิศให้หลวงปู่สุภาพธรรมปัญโญ หลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปฏิโป เพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์ เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ละโลกนี้ไปแล้ว ขอจงได้รับ ซึ่งส่วนแห่งบุญนี้ ถ้าตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตามความประสงค์ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเทอญ
สา
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าไปเฮ็ดอะไรเด้เนาะสังฆทานเด้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
อยากเคแต่ต้องอยากเคเด้ ต้องอยากเค
ตัสสะ
บ่อยากเคบ่เจ้าคณะอำเภอ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคภันเตสังโฆชานาตุอายังปฐมภาโคเทรัสสะปาปุนาติ อเสสะภากังหากังปะปุนันตุภิกขุยาสามเนราช กาถาจายาธาสุขังปริปุญชันต
สา
ุ
ธุ ก่อนที่จะให้พรก็ปรารภ ที่เราทำบุญให้หลวงปู่สุภาพหลวงปู่เปลี่ยนก็ถือว่าเราเป็นทำบุญ กตัญญูกตเวทิตา ทำมาประจำช่วงหนึ่งท่านประกายก็ขาดปัจจัยที่หยุดไป ทีนี้ก็พอมีศรัทธานาบุญร่วมกันพอทำได้ก็เริ่มต้นมาใหม่ อันก็ถือว่าทุกท่านทุกคนคิดถึงพระคุณของหลวงปู่ท่านพาลูกหลานออกมาเรียนเขียนอ่าน ส่งไปเรียนตรงโน้นตรงนี้ลูกศิษย์ลูกหาทางกรุงเทพ ตรงนั้นตรงนี้ก็หลายที่ไป ลูกศิษย์ลูกหาที่ยังอยู่ก็มารวมกันปีหนึ่งก็ครั้งหนึ่ง อาตมามาอยู่วัดนี้ เข้าวัดนี้09 2509 มาเข้านาคก็มาบวชที่วัดนี้ปีนั้นหลวงปู่สุภาพลพบุรีหลวงปู่สมภาร ไปอยู่ที่เขาแก้วจันทบุรีหลวงปู่เจี๊ยะ มาก็อยู่หลวงพ่อตันหลวงพ่อหวดอยู่เป็น พระอาวุโสที่ตรงนี้แต่วัดนี้เป็นที่เกิดเป็นสมณเณรนะ เป็นอันแรกที่มาบวชตรงนี้ก็ถึงบุญคิดถึงคุณหลวงปู่เปลี่ยนส่วนหลวงปู่สุภาพไปแล้วก็ไม่ตมาองค์อื่นไม่รับอาตมาก็รับภาระเป็นเจ้าวาดอยู่ 2-3 ปี แล้วก็สร้างอุโบสถหลังนี้ท่านบุญกุศลที่หลวงปู่ท่านช่วยมา ทั้งกำแพงทั้งอะไรทุกอย่างวันนี้หลวงปู่เปลี่ยนได้ปัจจัยมาตรงนี้วัดในบ้านของหลวงปู่เปลี่ยนก็ให้ปัจจัยมาอีกจนเราจะฉลองปฏิสังขรณ์อุโบสถที่วัด ธาตุมีชัยบุญคุณที่หลวงปู่เปลี่ยนหลวงปู่สุภาพก็ดี ท่านแวะวันแวงนำทางเอาไว้เราผู้เป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นฝ่ายพระฝ่ายโยม ไม่รู้จะทำยังไงตอบแทนเราก็ทำอย่างนี้แหละคิดถึงบุญคุณเราปฏิบัติชอบด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจคิดถึงตามคำสอนของท่าน เราก็ชำระกิเลสของเราให้น้อยลงที่สุดหลวงปู่ไปสวรรค์ไปนิพพานเราก็พยายาม รักษาดวงจิตดวงใจให้ผ่องใส เพื่อเราจะได้ไปสวรรค์ไปนิพพานตามท่านอย่าให้ไปสู่อบายภูมิทั้งสี่เลยนั่นเป็นสถานที่ทุกข์ ไปเกิดเป็นเปรตหรือกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานสถานนั้นไม่ควรไปอีก เราได้มนุษย์สมบัติที่ดีมาแล้วเป็นพานทองรองรับธรรมะคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าได้ เรามีพุทธธรรมสังฆะในใจ ก็ใส่เรารู้บาปบุญคุณโทษก็ใส่คำสอนพระพุทธเจ้าโดยหลวงปู่ท่านทั้งหลาย เฉพาะที่เราเคารพนับถือท่านมาแนะนำเราก็เลือกรักษาต่อรักษาอะไรรักษากายวาใจทำใจของเราเนี่ย ให้มีคุณธรรมมีความละอายต่อบาปซึ่งโกต่อบาปมีความมั่นคงมีจิตมีเมตตาตนเองต่อสัตว์ทั้งหลายด้วยเมื่อจิตเราสงบสุขนัตถิสติปรังสุขขังความสงบยิ่งกว่าความสงบไม่มีก็เกิดขึ้นที่ใจเรา เราจะเห็นตัวตนที่แท้จริงร่างกายของเราถึงเวลาเราก็ทิ้งไป แต่ที่ดวงจิตดวงใจที่มีคุณ คุณธรรมเรียกว่าคุณธรรมรักษานั่นแหละเป็นตัวสำคัญท่านกล่าวว่าธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมให้ตกไปในที่ชั่ว หมายถึงว่าอบายภูมิทั้งสี่ที่ชั่ว เราตั้งใจของเราให้ได้ความสุขสุขก็คือบุญบุญคือความสุขของดวงจิตดวงใจ เราแผ่ความสุขนี้แหละที่เกิดจากทานและศีลเจริญตาภาวนาไปหาผู้มีพระคุณของเราคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเฉพาะวันนี้ เราก็อุทิศเจาะจงถวายหลวงปู่สุภาพหลวงปู่เปลี่ยนหลวงปู่ทวดหลวงปู่ตันไป ที่ตรงนี้เรียกว่าบูรพาจารย์ของเราทั้งหลายนั่นแหละแผ่ท่าน ท่านจะไปสวรรค์หรือไปนิพพานเราก็ ถวายท่านไปเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา บุญที่เราประกอบกระทำก็เป็นของเรานั่นแหละถ้าเราละจากสังขารนี้ไปใจของเราไปสู่สวรรค์หรือไปนิพพานก็จะอาศัยบุญกุศลที่เราประกอบชอบกระทำขออ้างอำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย คุณพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ตลอดคุณงามความดีบารมีของหลวงปู่สุภาพหลวงปู่เปลี่ยนหลวงปู่อื่นเฉพาะหลวงปู่ทองสุขที่ท่านมาเป็นประธานตรงนี้โปรดคุ้มครองให้โยมทั้งหลาย ให้มีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติตลอดทุกท่านทุกคนเถิด ตั้งใจรับพรนะใครมีน้ำหยาดก็หยาดน้ำลงไปผู้มีน้ำหยาดน้ำจิตน้ำใจที่ตั้งเอาไว้ดีแล้ว ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังทิปเมวะสมิสตุสพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโส ยถา เตโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโก ภวะอภิวาทนาสิ ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง อายัญจะโก ตา เกนะ เกนะ สังฆังมิสุปฏิทิตังเก นะลัตตังหิตา ยัสสะทานะ โส อุปกัปปติโส ย ติธัมโม จะ ยังนิทัสสิโต เปตานะปุ ชา จัตตา อุลา ลังพลัญจะภิกขุ นา มโนปฏินังตุมเห หิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ วัตโก ธนวัตโก สิริวัตโก ยสวัตโก ภลวัตโก วันวัตโก สุข วัตโก โห ตุสัพพทา ทุกขโรคภย เว ราโสกาสตุจุปัตตวะ อเน กา อันตรายา เว วินาสันตุจเต ยสา จยสิทธิธนังลาภังสุ เอ วะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโภ คังวุ ธิ จยสวัสตวัสสา จะอายุ จะสิวสิทธิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธา นุภาเว นะสัทธา สุ ขิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมา นุภาเว นะสัทธา สุ ขิภวันตุเต ภวตุส
ว่าจ้าสิเป็นพญาสิ
ลำเลียงอาหารเข้ามาเด้อบัดเด้อ มาจากโรงฉันก่อน ยืนต่อกันยืนต่อกัน
โอ้ลำเลียง
ต่อกัน
ลำเลียงแล้วง่ายเพราะนอนลำเลียง
เรียงมา
<laughs> ยกมานี่แล้วง่ายเด้ ยกมาคือวัดบันนะลำเลียงนี่ห้วยบัก3 โมงเช้าจักแล้วบ่แล้วเด้อบัด <laughs> เนี่ย
ลำเลียง บ่อยกว่า เอาคันยกมาเป็นสำรับบ่ได้อาหารร้านข้าวเยอะนะครับ
งานครบรอบหลวงปู่สุภาพมรณภาพที่วัดทุ่งสว่างบ้านโคกคอนวันนี้ โอ้ยคนหลาย